สวัสดีจ้า วันนี้ puki แฮปปี้จะพามาเก็บผักติ้วฝรั่งเด้อจ้า นี่ผักติ้วฝรั่ง เขาจีเป็นอย่างนี้เด้อจ้า รูปร่างหน้าตาเขาจีเป็นอย่างนี้เด้อจ้านี่ แต่จีเปรี้ยวเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ ลำต้นเขาจีเป็นอย่างนี้เด้อจ้านี่ เขาจีเนียน ใบเขาจีเนียนเด้อจ้า นี่เขาเรียกผักติ้วฝรั่ง จีออกเปรี้ยวเด้อจ้า เอาไปทำไอ้นี่ก็ได้เด้อจ้า ไปต้มยำอะไรที่ใครที่ชอบอะไรที่ออกเปรี้ยวๆ เนาะจ้า แทนผักเปรี้ยวๆ ฉันก็ว่าเอาไปแทนใบมะขามก็คือจีได้เลยจ้ะ เพราะว่าเขาจะออกเปรี้ยวๆ เนาะ นี่ เพื่อนๆ จ๋า นี่ดูเด้อนี่ แต่เวลาเพื่อนๆ เก็บก็ระวังเด้อจ้ะ มันจะมีผักแฝงอีกแบบหนึ่ง ผักแฝงอีกแบบหนึ่ง ผิวเขาจี ใบเขาจีหยาบๆ เด้อจ้ะ แต่ผักติ้วฝรั่งนี่ ใบเขาจีเนียนเด้อจ้ะ นี่เพื่อนๆ ดูเอา นี่อย่างหลายเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า นี่กำลังขึ้นนี่ โอ้ย เพื่อนๆ ได้ไปเก็บกันหรือยัง นี่เขาเรียกผักติ้วฝรั่งเลยจ้ะนี่ อันนี้จีเปรี้ยวๆ กินดิบ เอาไปต้มยำ ฉันกินดูเอาเปรี้ยวๆ เอามากินสดๆ อย่างนี้ก็เปรี้ยวๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ คนไหนที่ชอบต้มยำ ต้มยำปลา ต้มยำไก่ด้วยจ้ะ เก็บไปใส่อะ เก็บไปใส่ต้มยำปลา ต้มยำไก่ด้วยจ้ะ นี่ ตาม puki จะถ่ายให้ดูนี่ ตามเวิ้งนี่แม่นเมิดละจ้ะนี่ นี่ ผักติ้วกำลังขึ้นเลยจ้ะ ช่วงนี้ แต่ต้นก็ยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่แต่จ้ะ กำลังพอกินแหละ ใบกำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ นี่ เก็บยังไม่เอาจ้ะ puki จีไม่ตัดโคนเขาขึ้นมาแล้วจ้ะ จีเด็ดเอาแต่ใบ เด็ดเอาแต่ใบไปกินดอกจ้ะ ต้นเขาก็เอาไว้นี่แหละ เด็ดเอาแต่ยอดๆ ใบๆ เขาจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ แถวนี้แม่นหมดเลยจ้ะ โอ้ นี่แหละผักติ้วฝรั่ง ฉันก็ไม่รู้ดอกจ้ะ ว่าทำไมเขาเรียกผักติ้วฝรั่ง ฉันเห็นเขาเรียกผักติ้ว ฉันก็ผักติ้วได้แหละ เพราะฉันก็ไม่รู้เนาะ ผักติ้วบ้านเองก็เป็นต้นเนาะ เป็นต้น เป็นดอกงามงาม พัดมาเจอผักติ้วฝรั่ง เอ้า คืออยู่กับโคนดินเนาะ บัดทีนี้บ่ะ เอ้า ผักติ้วกับผักติ้วหมู่พาเรียกงั้นแล้วเนาะ กำลังขึ้นงามงาม แกแถวนี้อย่างหลายเลย นี่ ฉันเด็ดเอาแต่ใบมันดอกจ้ะ เด็ดเอายอดๆ ใบๆ มันอย่างนี้ เอาไปใส่ต้มยำปลา ต้มยำปลา ต้มยำไก่ได้จ้ะ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนคิดถึงบ้าน คิดถึงใบมะขามก็มาหาเก็บผักติ้วฝรั่งเลยจ้ะ นี่ ลักษณะใบเขาก็ที่เป็นอย่างนี้แหละจ้ะเนี่ย เนียนเด้อค่ะ ใบเขาจีเนียน ต้นมันยังน้อยอยู่ puki ก็เลยถ่ายแบบชัดๆ ยังไม่ได้เท่าไรดอกจ้ะ ก็จี เพราะว่าเขาก็ขึ้นไปก็ยาด้านเนาะนี่ ก็จีถ่ายให้เพื่อนๆ ได้เห็นแต่ประมาณนี้แหละจ้ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนไปเก็บก็ระวังเด้อจ้ะ มันมีตัวแฝงดา ไอตัวแฝงตัวหนึ่งที่เป็นใบหยาบๆ ดอกจ้ะ ใบอันนั้นเขาจีเป็นใบหยาบๆ ใหญ่ๆ แต่ว่าใบผักติ้วอันนี้เขาจีเป็นใบเนียนๆ ดอกค่ะ เอามา <coughs> กัดดูเขาจีออกเปรี้ยวๆ เลยจ้ะ นี่ก็แม่นเลยจ้ะ นี่ ลำต้นเขาก็จีประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ ลำต้นเขา ผักติ้ว เอาไป นี่เอาไปกินกับน้ำพริกกะจีออกเปรี้ยวๆ ดีเด้นี่ นี่แหละจ้ะ นี่ก็แม่น เด็ดเอาแต่ใบอย่างนี้เลยจ้ะ เลือกเอา ต้นกำลังน้อยๆ กำลัง ต้นใบกำลังอ่อนๆ ดีเลยจ้ะ อย่างกันนี่ กำลังอ่อนดีจ้ะ ตรงนี้งามขนาดเลยจ้ะ นี่ ต้นนี้ยังงามเลยจ้ะนี่ ต้นยังงามเลยจ้ะ นี่ ดูนี่ อ่อนๆ อย่างนี้เลยจ้ะ กำลังกินดี กำลังกินดีเลยจ้ะ นี่ก็แม่นแล้วเด้จ้ะ นี่ โอ้ นี่กำลังน้อยๆ อย่างนี้แหละจ้ะ กำลังเป็นตากิน เพื่อนๆ ก็ได้ลองไปเก็บกินยังจ้ะ นี่ฉันเก็บยังกันนี่แหละน้อยๆ นี่ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง ใบก็ที่ประมาณนี้แหละจ้ะ เก็บ ถ่ายตั้งกล้องเก็บให้เพื่อนๆ ดูไม่ได้ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆ ฟังแต่เสียงเอาเนาะ ดู ดึงปึ๊ดๆเอาเลยเพื่อนๆ ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ยังมีด้วยจ้ะนี่ เก็บได้เรื่อยๆ หลายอยู่จ้ะ แถบบริเวณนี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ นี่ ผักติ้ว นี่แหละเขาเรียกผักติ้วฝรั่ง อันนี้ก็แม่น นี่ นี่ ตรงแถวนี้มีหมดเลยเด้อจ้ะ กำลังแต่จิขึ้นจิลัดเด้อจ้ะนี่ เพื่อนๆดูเลยจ้า ตรงนี้ แม่นหมดเลยเด้อจ้านี่ ผักติ้ว อู้ ยอดกำลังงามจ้ะเพื่อนๆ ดู ออกจีมืดๆจังนิดหน่อยนะจ้ะ เพราะว่าสงสัยจีครึ้มๆ ครึ้มๆเด้อจ้ะ ก็เลยจีออกมืดๆจังนิดจ้ะ นี่ ต้นยังน้อยอยู่จ้ะ ยังอยู่กะนั่นอยู่ ยังติดหน่อยๆอยู่จ้ะ นี่ เด็ดเอา ออกเปรี้ยวๆ รสชาติออกเปรี้ยวๆจ้ะ สำหรับใส่ต้มยำ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบใส่ต้มยำเปรี้ยวๆเลยจ้ะ ใส่ต้มยำปลา ใส่ต้มยำไก่ด้วยจ้ะ หรือจะเอาไปกินกับน้ำพริก เอาไปกินกับน้ำพริกเฉยๆก็อร่อยด้วยจ้ะ สำหรับคนที่ชอบเนาะ นี่ ฉันก็ว่า ฉันชอบผักอะไรที่มันออกมีรสเปรี้ยว มีรสชาติ จากเข้าป่าก็พามาอยู่ทุ่งกว้างละจ้ะ เก็บผักตามทุ่ง นี่เด้อจ้ะนี่ นี่ก็งามนะ กำลังงามเลยจ้ะ อยากให้เพื่อนๆได้ไปเก็บกันหรือยังจ้ะ ถ้าแถวบ้านมีก็ลองไปเก็บมากินกันเด้อจ้ะ เขาก็จีออกอย่างนี้แหละจ้ะ ใบ ใบที่ออกประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ ถ้าเป็นใบให้เพื่อนๆได้ดูใบชัดๆที่ประมาณนี้ ใบ <laughs> น้อยๆจ้ะ แต่เปรี้ยวจ้ะ รสชาติเปรี้ยว ขึ้นตามทุ่งตามอะไรอย่างงี้เด้อจ้ะ แถวนี้แม่นหมดแล้วจ้ะ หลายหลาย แต่ puki ก็จิเก็บเอาไปได้พอกินจ้ะ หมดแล้วก็ค่อยมาเก็บใหม่ เก็บไปหลายก็จิไปล้างใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า เอาไว้ค่อยมาเก็บกินสดๆ เอาจ้ะ เปรี้ยวดี อร่อย วิตามินซีนะฉันว่า เป็นผักที่ออกรสชาติออกเปรี้ยว ได้แทนวิตามินซี กำลังงามเลยจ้ะช่วงนี้ ก็จิเด็ดแต่ใบแล้วจ้ะเพื่อนๆ จิไม่เอาต้นเขาดอก เอาแต่เด็ดเอาแต่ใบไปกินเอาดอก เขาจิได้เกิดขึ้นมาให้เอ็นกินเรื่อยๆ ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่เด้อจ้ะนี่ ก็จิประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ ดู เพื่อนๆ ลองไปเก็บเด้อจ้ะ ถ้าทางไหนมีกะ ทางบ้านเพื่อนๆ มีกะ ลองเก็บไปกินเด้อจ้ะ นี่ผักติ้วฝรั่ง รสชาติเขาจิออกเปรี้ยวเด้อจ้ะ ออกเปรี้ยว puki วันนี้ puki ก็จิเก็บไปใส่แต่พอต้มยำ กินต้มยำปลา ไม่มีต้มยำปลาอะไรก็จิต้มยำปลาทูสดแหละจ้ะ ใส่ผักติ้ว ออกเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ นี่ก็อร่อยเด้อจ้ะ เพื่อนๆ คนไหนที่เคยกินแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกเด้อจ้าว่าผักติ้วนี่เราทำอะไรได้อีก นอกจากเราเป็นผักเป็นต้มยำกินกับพริก แล้วเราจะทำอะไรกินอีก เพื่อนๆ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ ได้มาพูดคุย ได้ให้มาเป็นกำลังแรงใจกันได้เด้อจ้า จ้า นี่จ้ะ กอยังใหญ่เลยจ้ะเนี่ย ดูนี่ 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 ใบยังงามเลยจ้ะ เนี่ย ดูเพื่อนๆ แม่นหมดเลยจ้า แถวนี้ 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 นี่ก็แม่นจ้า ผักติ้ว นี่จ้า โอ้ แม่นหมดเลยจ้าแถวนั่นนะ นี่ก็แม่นเลยจ้า นี่ โอ้ ยังงามเลยจ้านี่ ดูดูนี่ นี่ก็แม่น